สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมพ.ศ. 2515 มาให้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมเคยดูคลิปวิดีโอของช่องอื่นนะครับ เคยมีคนเอามานำเสนอนะครับ บอกว่าเหรียญนี้เป็นพ.ศ. 2535 นะครับ ความจริงไม่ใช่นะครับ เหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ มีพ.ศ.เดียวนะครับพ.ศ. 2515 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะชี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เป็นเลข1ไทยนะครับไม่ใช่เลข3นะครับ ก็จะมีคนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ บริเวณด้านบนนะครับก็จะมีอักษรคำว่ารัฐบาลไทยนะครับพ.ศ. 2515 นะครับ ตรงกลางเหรียญก็เป็นพญาครุฑนะครับส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น ตัวเลขไทยนะครับเลข5นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรคำว่าบาทนะครับก็จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับหากมีแสงสะท้อนนะครับ เราก็ต้องใส่ซองพลาสติกเอาไว้นะครับ ป้องกันการเป็นรอยนิ้วมือนะครับ เวลาที่เราจับเหรียญนานๆนะครับเหงื่อเราก็จะออกนะครับ เป็นสาเหตุทำให้เหรียญ เป็นสนิมนะครับเราก็เลยต้องใส่ซองเอาไว้นะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ขอบเหรียญไม่บุบไม่บิ่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิต 30,016,000 เหรียญนะครับ บริเวณนี้นะครับริมขอบซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีอักษร คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ริมขอบขวาของเหรียญนะครับก็จะมีอักษร ข้อความรัชกาลที่9นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีการทำปลอมออกมาเยอะนะครับ ในช่วงนั้นนะครับกรมธนารักษ์จึงได้ เรียกเก็บเข้ากรมคืนนะครับ เพราะว่ามีเหรียญปลอมออกมาปลอมปนในระบบเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับ กรมธนารักษ์เลยมีการเรียกเก็บเหรียญนี้เข้าคืนนะครับ แล้วก็ได้ผลิตเหรียญ5 บาทรุ่นใหม่ออกมานะครับ เราจะมีวิธีสังเกตยังไงนะครับ ว่าเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ แท้หรือไม่แท้นะครับ มีจุดสังเกตนะครับ เหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ มีทั้งหมด4บล็อกนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษาค้นคว้ามานะครับ มีทั้งหมด4บล็อกนะครับ แต่บล็อกนี้นะครับดูไม่ยากนะครับ เราได้ศึกษาค้นคว้ามาแล้วนะครับ ศึกษาค้นคว้าจากเหรียญจริงนะครับ ที่เราเคยดูเคยส่องนะครับ ศึกษาจากประสบการณ์จริงนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ ส่วนบล็อกอื่นนะเราไม่ทราบนะครับ เราไม่ชำนาญนะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ เราก็จะชำนาญนะครับ ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตพร้อมกันนะครับ จุดนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับ ขยายขึ้นมานะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณข้อมือของพญาครุฑนะครับ แล้วก็ที่ปลายเล็บนะครับ จะมีความนูนขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าหากเจอแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญแท้ 100% นะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูง่ายนะครับ เราไม่เคยนำเสนอที่ไหนนะครับ เรามานำเสนอที่นี่เป็นที่แรกนะครับ เนี่ยครับ เราก็เคยศึกษามาเรื่อยๆนะครับ จนทำให้เราพบจุดสังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็เคยมีคนทำคลิปวิดีโอนะครับ มาชี้ตำหนิเหรียญครุฑ นะครับ ขออภัยนะครับ ก็เคยมีคนทำคลิปวิดีโอ อยู่หลายคลิปวิดีโอนะครับ มาชี้จุดสังเกตการดูเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยมีท่านใดนะครับ มานำเสนอจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เราเป็นคนแรกนะครับที่มานำเสนอเทคนิคการดูเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับ ยังไม่เคยมีใครนำเสนอนะครับตำหนิจุดนี้นะครับเราเป็นคนแรกนะครับที่มานำเสนอมาชี้จุดนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องให้ชมนะครับ เนี่ยครับยังไม่มีใครนำเสนอนะครับเราเป็นคนแรกนะครับที่นำเสนอนะครับ จุดสังเกตนะครับเหรียญ5 บาทครุฑนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เราเป็นคนแรกนะครับที่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ข้อมือของพญาครุฑกับปลายเล็บนะครับจะมีพื้น เหรียญนะครับจะเป็นโลหะนูนขึ้นมานะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ เนี่ยครับถ้าเจอแบบนี้ยังไงก็แท้ 1000% นะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับจะพื้นเหรียญใช่ไหมมีโลหะนูนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นโลหะนูนขึ้นมานะครับ จะนูนขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะครับ ระหว่างข้อมือกับปลายเล็บของพญาครุฑเนี่ยครับ เนี่ยชัด ส่วนตำแหน่ง จุดอื่นที่สังเกตได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เคยมีคนนำเสนอไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ใต้วงแขนใต้ เนี่ยครับใต้วงแขนของพญาครุฑเนี่ยครับ จะมีขนเล็กๆออกมาเนี่ยครับ ถ้าเหรียญแท้จะต้องมีตรงนี้นะครับมีขนเล็กๆอยู่ตรงใต้ปีกใต้วงแขนเนี่ยครับ อันนี้ก็เคยมีคนนำเสนอไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับบริเวณขนหางนะครับขนหางพญาครุฑนะครับ ก็เคยมีคนนำเสนอไปแล้วนะครับ เนี่ยครับขนหางพญาครุฑจะต้องชี้ตรงลงมานะครับไม่งอนะครับ ถ้าท่านใดพบเจอเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมขนหางงอนะครับงอออกมาอย่างนี้นะครับ งอโค้งออกมาอย่างนี้เป็นเหรียญปลอมนะครับถ้าเหรียญแท้ขนหางของพญาครุฑจะต้องชี้ตรงลงมานะครับ อันนี้ก็เคยมีคนนำเสนอไปแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับการดูเหรียญนะครับ แต่ที่เราเอามาให้ชมวันนี้นะครับก็คือจุดนี้นะครับยังไม่มีใครนำเสนอนะครับ เราเป็นคนแรกนะครับที่มานำเสนอจุดนี้นะครับ เนี่ยครับจะมี ความนูนขึ้นมานะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีความนูนขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ เป็นเหรียญแท้ 1000% นะครับ ดูไม่ยากนะครับจุดนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องให้ชมอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นชัดเลยครับ ว่าจะมีโลหะนูนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชมขอบเหรียญกันนะครับ มุมเหลี่ยมนะครับ ตามขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเส้นๆนะครับ เวลาที่ปั๊มเหรียญนะครับ โลหะก็จะยืดออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูทาง เนี่ยครับขอบขวาของเหรียญนะครับ จะเห็นชัดนะครับว่าเป็นเส้นนะครับ เป็นการยืดตัวของโลหะนะครับที่มุมขอบเหรียญนะครับ รอบๆขอบเหรียญนะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะชัดนะครับเป็นเส้นนะครับ นี่ครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ อันนี้ขออภัยนะครับ เราต้องใช้คำสามัญนะครับ เพราะว่าเรา ราชาศัพท์เราก็ ไม่ค่อยเก่งเรื่องราชาศัพท์นะครับเนี่ยครับสังเกตบริเวณนี้นะครับ ก็มีขาแว่นนะครับ ขาแว่นก็ยังนูนชัดนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าหากเป็นแสงสะท้อนจากซองพลาสติกนะครับ เนี่ยครับ ขาแว่นยังมีความนูนความชัดนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ เราใส่ซองพลาสติกเอาไว้นะครับ เพื่อรักษาคุณภาพของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปลอมนะครับพระเนตรก็จะหรี่เล็กนะครับ ดวงพระเนตรก็จะหรี่เล็กนะครับ แล้วก็จะมุมปากหรือพระโอษฐ์นะครับริมฝีปากก็จะเหมือนจะเป็นลักษณะยิ้มที่มุมปากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปลอมนะครับ อันนั้นก็เคยมีคนนำเสนอไปแล้วนะครับ จุดสังเกตเหรียญ5 บาทครุฑเหรียญถ้าเป็นเหรียญปลอมนะครับ เคยมีคนนำเสนอไปหลายหลายคนแล้วนะครับ ถ้าพระเนตร หรี่เล็ก ก็เป็นของปลอมนะครับ ถ้ามุมปากหรือพระโอษฐ์มีลักษณะของการยิ้มหรืออมยิ้มก็จะเป็นเหรียญปลอมนะครับ อันนั้นมีคนนำเสนอไปเยอะแล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะทราบกันแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ พระโอษฐ์ ก็จะปกตินะครับ พระเนตรก็จะปกตินะครับ ไม่ได้มีการหรี่พระเนตรนะครับ ส่วนที่เรามานำเสนอเพิ่มเติม ให้ผู้ชมได้ทราบกันวันนี้นะครับ ไม่มีใครนำเสนอมาก่อนนะครับ เราเป็นคนแรกเป็นช่องแรกนะครับ เป็นคนแรกช่องแรกที่นำเสนอจุดตรงนี้นะครับ เหรียญ5 บาทครุฑ 9 เหลี่ยมครับ จุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ คือตรงนี้เลยนะครับ จะต้องมีความนูนขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงข้อมือของพญาครุฑกับปลายเล็บเนี่ยครับ ผิวเหรียญนะครับ จะนูนขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ ถ้าหากมีโฆษณาขึ้นนะครับ ขอความกรุณาท่านผู้ชมนะครับ ชมโฆษณาให้จบนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ โอกาสต่อไปเราก็จะมีเหรียญมานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ ขอความกรุณาท่านผู้ชมนะครับ ช่วยดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ